สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ป้าพรวาร์ปมาอยู่ที่นี่อีกแล้วนะคะ วาร์ปมาอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะมาเขาค้อแล้วค่ะ เอ่อ ลงจากเชียงคานมาเขาค้อแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่คือวัดผาซ่อนแก้ววัดผาซ่อนแก้วเป็นวัดที่ป้าพรอยากมามากที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมคะ อยากมามาก และแล้วเราก็ได้มาแล้วใครที่ยังไม่เคยมานะคะ อ่ามาเที่ยวชมวัดผาซ่อนแก้วกับป้าพรเลยนะคะคุณผู้ชมใครมาแล้วก็มาอีกได้นะคะเพราะว่าสวยมากนะคะคุณผู้ชมคะ สวยมากๆเลย คุณผู้ชมก็ จากลานจอดรถมาเดินไม่ไกลนะคะ เดินไม่ไกลเลย อ่ะเดี๋ยวเรา พาเข้าไปชมเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะแต่คนก็เยอะนะคุณผู้ชม นะคะก็จะมีตรวจจุดคัดกรอง จุดคัดกรองเสร็จแล้วก็ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะคุณผู้ชม ต้องถอดรองเท้าแล้วก็เดิน
จึงอนุญาตให้เข้าชมเพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ผู้อื่นได้
เรายืนด้านนี้ก็ได้ครับ
ให้บริการณจุดบริการที่จัดไว้ เว้นระยะห่าง
ค่ะแล้วเราก็เดินไป กว้างมากนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวป้าพรมาแถบนี้ก่อน สวยไหมคะคุณผู้ชม
ไปอะไรหนสี่หน
ให้ดูพื้นนะคะ
แล้วเมื่อไรจะได้มารวมกัน
ดูพื้น ใช้ได้แล้วนะ เป็นไรอะ
แบตเตอรี่
ขยับออกไหม พื้นก็สวย โอ้นี่พื้นแบบนี้สวยเนี่ย
เก็บภาพให้ละเอียด ลวดลายต่างๆ
เขาเข้าทางไหนเนี่ยบันไดเหรอ <laughs>
ได้ทุกทาง
ไป
เคยมาบ้างยังอาจารย์
ยังเลยค่ะอ๋ออาจารย์เขาเคยมาหนูยังไม่เคยมา
ไปดูข้างบนก็สวยแต่ไม่เคยที่หลังครั้งที่สี่แล้ว
โอ้โห นี่นี่แฟนพันธุ์แท้จริง
วันนี้ตั้งใจไปไปวัดที่ที่เดียวที่ไม่เคย แล้วนั้นมาหมด เรียนมามาบ้างก็ดีน่ากลัว
คุณผู้ชม อ่ะขึ้นไปข้างบนค่ะ ถ่ายรูปไหม อ่ะไปไหนแล้วล่ะ ภาพนิ่งไหม
แบบนี้ก็ไปถ่ายข้างหน้านั่นก็ได้ นี่จะเอาจะถ่ายข้างหน้า
อืมอืมอืม
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยพวกเครื่องประดับพวกนี้มันได้มาจากการบริจาค อันนี้เป็น เป็นพวกลายครามพวกลายครามพวกเบญจรงค์ที่ที่คนที่เขาสะสมไว้เขาบริจาคมาเนี่ย พวกโมเสสต่างๆเนี่ย เขาใช้เวลาสร้าง นานมาก เนี่ยแล้วก็ ท่านก็จะมาติดเป็นเป็นรูปลักษณะเป็นคล้ายๆวงจักรวาล เนี่ยเยอะเลย
เยอะมากอ่ะ
ใครมีก็เอามารวมรวมรวมกันบริจาคไว้เนี่ยก็เอามาแปะ ถ้วยเบญจรงค์ฝาเบญจรงค์ เนี่ย
นี่ชามก็มีนะชามกินข้าว
แต่ชามก็มีเห็นไหม แต่อันนี้คือนี่อันนี้คือศิลปะของธรรมชาติ
โอ้เสียดายอันนี้แตกแล้วเนี่ย นี่คือด้านใน เข้ามาข้างในเย็นนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตว่าตรงเขาเรียกอะไรนะกำแพงน่ะ จะประดับตกแต่งด้วยเครื่องเบญจรงค์ สวยงามมาก คุณผู้ชมป้าพรจะจับวิวให้ชมนะคะ สวยมากเลยอ่ะ นี่คืออยู่ด้านบนของ ส่วนหนึ่งของวัดผาซ่อนแก้วนะคะ